วิธีการใช้งาน Template ครับผมโอเคในส่วนของวิธีการใช้งาน Template เนี่ยครับ ทาง Shipnity เนี่ยครับมีการ สร้าง Template เอาไว้สำหรับลูกค้าที่เอ้ยทำไมมันถึงแบบเขาไม่อยากจะต้องมาสร้าง หน้ารายงานด้วยตัวเอง อยากจะใช้งานเป็นเหมือน template ที่ว่า เอ้ยในหน้าราย เป็นเหมือน template ที่ทางระบบได้ทำเอาไว้ให้ บ้างแล้วในบางส่วนนะครับผมโอเค เราจะไปดูว่าเราจะสามารถใช้งาน template อะไรยังไงได้ ที่นี่เลยครับผมไปที่เพิ่มรายงาน ตรงนี้ครับเป็น template ที่ปกติเรามักจะกดข้าม ก็ทาง แอดมิน Shipnity ครับก็จะคอยสร้างแล้วก็คอยอัปเดตพวก template ตรงนี้ให้อยู่เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเกิดเราก็ลองอ่านดูได้เลยว่าเราอยากได้หน้ารายงานอันไหน เช่นจำนวนออเดอร์ของแต่ละขนส่งนับจากวันที่โอนเงิน โอเค ก็จะมีเขียนบอกเอาไว้นะว่านับจากวันที่โอนเงิน โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอยากได้อันนี้ ผมก็กดปุ๊บ โอเค มันก็ มาแล้ว เนี่ยเราส่ง JT COD ไป1ออเดอร์ EMS 1ออเดอร์ COD ไป3ออเดอร์อะไรเงี้ยครับผม เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะไม่อยากที่จะ ให้มันนับจากวันที่โอนเงินเนาะ เราสามารถแก้ไขหน้ารายงานนั้นได้ด้วยตัวเองครับผม ก็กดไปที่ 3 ขีดปุ๊บ แก้ไขรายงาน ยืนยันข้อมูลตรงนี้ได้เลยปุ๊บ มาตรงนี้ครับ มันจะมีวันที่โอนเงินอยู่ ตอนแรกมันเป็นวันที่โอนเงินนะผมอยากเลือกให้เป็น วันที่ปิดรายการ วันที่ปิดรายการเนี่ยก็คือวันที่เราเอาของไปส่งแล้วกันเนาะ โอเค เราก็เลือกเป็นวันนี้ได้เลย กดปุ๊บ ยืนยันไปต่อได้เลย โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วกับหน้าที่เรามีการปรับเปลี่ยนวันที่เนาะ โอเคครับ เรื่องถัดไปที่หลายๆคนอาจจะ อยากใช้งานในส่วนนี้นะครับผม ก็คือการเชื่อมต่อ Facebook Ad Account เพื่อที่จะดึงข้อมูลการยิงแอดจาก Facebook เข้ามาแสดงผลในหน้ารายงานนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงครับ ไปที่ เหมือนเดิมเนาะ ไปที่หน้ารายงานใหม่เนี่ยครับผม แล้วก็ไปที่คำว่าเพิ่มรายงาน ไปที่สร้างเอง จะใช้เป็นแบบทั่วไปหรือจะเป็นแบบขั้นสูงก็ได้ครับผม แต่ว่าส่วนตัวผมจะใช้เป็นแบบขั้นสูงครับผม ก็กดไป รายงาน งานค่าแอด Facebook โอเค กดไปที่สร้างรายงานใหม่ได้เลย นี่ครับจะมีตรงนี้ครับผม ปกติแล้วเราก็จะเลือกชุดข้อมูลตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดเห็นมันก็จะมีชุดข้อมูลอยู่ตรงนี้ แต่ว่าการที่เราจะ เอาชุดข้อมูลตรงนี้มาใช้เนี่ยครับ มันจะต้องมีการเชื่อมต่อก่อน ดังนั้นการเชื่อมต่อก็คือ ไปที่คำว่าเพิ่มข้อมูลครับ เพิ่มข้อมูล Facebook นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันจะให้เราเชื่อมต่อ Facebook ก่อนนะครับผม เราก็ไปที่เชื่อมต่อ Facebook ได้เลย กดตรงนี้ปุ๊บ โอเค แล้วก็ใส่ in with Facebook กด โอเคครับ เพจที่เราเข้ามาก็จะเข้ามาในลักษณะนี้แล้วเนาะ แล้วก็ กดที่ Order ครับผม ผมขอกดตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็กดตรงนี้อีกทีนึง เพื่อเหมือนเป็นการว่ายืนยันว่ามันจะต้องเชื่อมกันแบบแน่นอนจริงๆ โอเค แล้วผมก็ไปที่หน้ารายงานเหมือนเดิมครับ รายงานใหม่ เหมือนเดิมปุ๊บ สร้างเอง แบบขั้นสูง ค่า ad ไปที่สร้างรายงานใหม่ปุ๊บ เพิ่มข้อมูล Facebook เนี่ยครับ Facebook ที่ได้มีการเชื่อมอะครับ ก็คือมันก็จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้แล้วเนาะ เราอยากจะใช้ Facebook Ad Account อันไหน ก็สามารถเลือกติ๊กได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกติ๊กเป็น อันนี้แล้วกันครับผม โอเค ก็กดปิด หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับเราก็สามารถดึง การแสดงดึงค่า ad ไปใช้ได้แล้ว เนี่ยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมี อยู่ 2 ชุดข้อมูลเนาะ ก็คือ Ad Account อันนี้กับอันนี้ ข้อมูลพวกนี้ดึงมาจาก Facebook เพื่อมาแสดงผลในหน้ารายงานของ Shipnity ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับผมไปที่ เดี๋ยวผมขอเลือกใช้เป็น ข้อมูลอันนี้แล้วกันเนาะ โอเค อาจจะเป็นชื่อแคมเปญแล้วก็แสดงผลว่ามีพวก impression เท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ ยืนยันข้อมูลได้เลย ข้อมูลหลักเมื่อกี้ของผมที่ผมอยากจะเป็น ผมอยากรู้ชื่อแคมเปญเนาะที่เป็นข้อมูลหลัก โอเค ชื่อแคมเปญก็กดคลิก ข้อมูลตาม เราอยากรู้ impression ของแคมเปญนั้นๆ แล้วก็กดเลือกข้อมูล อันนี้ครับ เป็นผลรวม แล้วก็ impression ปิด กดตั้งชื่อได้เลยครับ อันนี้สามารถเลือกว่าเป็นวันที่ของข้อมูลได้เลยนะครับผม เป็นวันที่ที่ Facebook ส่งค่ามาว่าเป็นวันที่วันที่ไหน โอเค แล้วก็กดปุ๊บ นี่ครับ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะ ได้แค่2อันนี้ โอเค อาจจะลองเป็นอันนี้ก็ได้ครับ โอเค ไม่มีค่าแอดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยิงครับผม เดี๋ยวผมขอลองไปดูสักของปีที่แล้วแล้วกัน เผื่อจะมีได้ยิงไปแล้วบ้าง โอเค ไม่มียิงครับผม โอเค ก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามีการยิง ad เนาะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ได้เลย โอเคครับผม ใน ส่วนสุดท้ายของ การสอนการใช้งานหน้ารายงานใหม่แล้วนะครับผม จะเป็นการสอนพวกฟังก์ชันที่อยู่ในตรงนี้ว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม โอเค ไปที่อันแรกกันเลย filter เนี่ยครับผมก็คือเราก็จะสามารถเลือกดูได้เลยเนาะว่าแบบเราอยากจะดูทั้งหมดหรือว่าเลือกดูเฉพาะ ข้อมูลอันไหนเราก็สามารถค้นหาได้อะไรเงี้ยครับ เลือกดูเฉพาะดูแค่คลัง main อะไรอย่างงี้ก็ได้ กดออกเนี่ยครับมันก็จะมีการฟิลเตอร์เนาะ แล้วก็สมมติเราเอาทั้งหมด มันก็กดออกมา หรือว่าอันนี้ครับรวมยอดขายเราอยากจะเลือกดูแค่ คลังสินค้าที่มียอดขายเกินสมมุติ15,000แล้วกันนะครับผมสมมุติเนี่ยปุ๊บเราก็มาตรงนี้ เราก็สามารถเลือกไปตรงนี้เป็นแบบ15,000อะไรอย่างนี้ได้เลยปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะหายไปแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะล้างมันทิ้งเราก็กดล้างได้เลย มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้ก็สามารถ search ชื่อได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่มีข้อมูลเยอะๆเราก็สามารถ search ชื่อได้ มันก็จะขึ้นให้ทันที หรือ search เป็นตัวเลขก็ได้ครับเนี่ยครับ โอเค ฟิลเตอร์ ในส่วนของ ตรงนี้ครับผมก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่เราเคยสร้างเอาไว้ ในบทเรียนของหน้าฟิลเตอร์เนาะ จะเป็นของ ตรงไหนมีบ้างวะ นี่ครับจะเป็นอันตรงนี้เนาะ เนี่ยครับเราก็สามารถติ๊กเปิดปิดได้ว่าเราไม่เอากรุงเทพปุ๊บเนี่ยครับถ้าเกิดติ๊กปุ๊บกรุงเทพก็จะหายไปโอเค เลือกวันที่ เนี่ยครับจะ โดยปกติแล้วอะครับ ข้อมูลของหน้าแดชบอร์ดอะครับมันจะเปลี่ยนตามการเลือกวันที่ตรงนี้เนาะแต่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะอยาก มีข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่เราเอาไว้เทียบว่า เมื่อวานหรือว่าวันนี้หรือเดือนที่แล้วเราทำเอาไว้เท่าไหร่อะครับอย่างเช่นผมอยากรู้ว่ารายงานยอดขายของแต่ละคลังสินค้าครับของเดือนที่แล้ว คือเท่าไหร่ให้มัน fix เอาไว้เลยโดยที่เราเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับจะไม่มีผลอะไรกับรายงานตัวนี้นั่นเอง กดที่ตรงนี้ครับเลือกวันที่ ตอนนี้เขาจะเป็นตามแดชบอร์ดอยู่ก็คือถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปด้วยแต่ว่าผม จะเลือกให้มันเป็นของเดือนที่แล้วอย่างเดียวเท่านั้นโอเค เดือนที่แล้วปุ๊บกดปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นเลยว่าเดือนที่แล้วเรามียอดเท่าไหร่ ก็คือไม่มียอดนั่นเองครับผม หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น อาทิตย์นี้ก็ได้เนี่ยครับมันก็จะแสดงผลแค่ของอาทิตย์นี้เท่านั้นเนี่ยครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมลองเปลี่ยนเป็น วันนี้มันก็จะยังแสดงผลเป็นของอาทิตย์นี้อยู่ดีเนี่ยครับมันจะรายงานจะไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่ามีการเลือกช่วงวันที่เอาเวลาเอาไว้แล้ว โอเคถ้าเกิดเราอยากเอาออกก็ ไปที่เดิมกดล้างได้เลยมันก็จะหายไปเนาะ แก้ไขรายงานหลายๆคนอาจจะได้ใช้งานไป บ้างแล้วก็คือโอเคเดี๋ยวเราลองดูการแก้ไขรายงาน อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับการแก้ไขรายงานเนี่ยครับเราก็จะสามารถแก้ไขพวกการคำนวณตรงนี้หรือแก้ไขข้อมูลหลักข้อมูลรอง เปลี่ยนแปลงช่วงวันที่ที่เราต้องการจะเลือกโฟกัส เลือกฟิลเตอร์ว่าเราจะเอาฟิลเตอร์อันไหนไม่เอาอันไหนอะไรอย่างนี้ได้ครับผมแล้วก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของกราฟ แบบนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวผมลองนี่ครับลองทำได้เลย นี่ครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค รวมรายงานกับแยกรายงานเดี๋ยวผม ขอพูดทีหลังละกันรวมรายงานแยกรายงานแล้วก็เพิ่มแถวเดี๋ยวจะพูดใน ทีเดียวเลย โอเค ไปที่อัปเดตข้อมูลกันก่อนครับโดยปกติแล้วครับข้อมูลในระบบ Shipnity เนี่ยครับมันจะน่าจะยิงแบบดึงมาอาจจะ ประมาณ5นาทีถึง10นาทีอะครับมันก็จะมีการว่าอัปเดตเมื่อไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเรียลไทม์นะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วเราอยากดูได้เลยเราก็สามารถกดเนี่ยอัปเดตตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วก็การคัดลอกรายงานคัดลอกรายงานก็คือเราจะ Copy หน้ารายงานเดิมอันนี้เลยครับออกมาอยู่ข้างๆกันโดยที่เรา ไม่ต้องสร้างใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวผมขอลองยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยผมกดปุ๊บ นี่ครับมันก็ออกมาแล้ว ออกมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับยอดขายแต่ละคลังสินค้าเนาะ เดี๋ยวผมขอโอเคมีอีกอันนึงที่ผมลืมสอนไปตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือกดติ๊กว่าปรับแต่งแดชบอร์ด ข้อดีของหน้ารายงานใหม่ตัวนี้ครับเราจะสามารถเลือกว่าย่อขยายหรือว่าลากละหน้ารายงานตรงไหนขึ้นมาแสดงผลก่อนหรือหลังอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะหรือว่าจัดแต่งตามความสวยงามได้เลยโอเคแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับถ้าเกิดเราต้องการจะปรับ ลากเนี่ยครับผมอยากให้นี้เล็กลง ผมจะเอาอันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน อะไรเงี้ยครับผมเนี่ยผมก็สามารถลากได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้หน้ารายงานที่มีลักษณะไหนยังไงอะไรเงี้ยครับ สามารถลากได้เลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปิดนะครับ โอเคส่วนอันนี้ที่มันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลอง refresh ทีนึง โอเคมาแล้วเนาะ สองอันนี้จะเป็นรายงานที่เหมือนกันเพราะว่ามันคือการ Copy และเอามาวางเนาะ แต่ว่าการ Copy รายงานนะครับมันก็จะมีประโยชน์เช่นเมื่อกี้ผมแก้ไข ข้อมูลไปเนาะว่าให้มันเป็นกราฟวงกลมแต่ว่าผมอยากได้ยอดขายที่มัน แบบเป็นตารางด้วยผมก็ Copy มาปุ๊บไม่ต้องสร้างใหม่ผมก็กดแก้ไขรายงาน กดยืนยันยืนยันยืนยันแล้วก็ เนี่ยครับเลือกเปลี่ยนเป็นแบบวิธีการแสดงผลแบบอื่นได้เลย มันก็จะทำให้เร็วขึ้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนชื่ออันนี้เราก็กดที่เหมือนเดิมครับแก้ไขรายงานแล้วก็กดนี่ครับ กดตรงนี้ แบบตาราง อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็สามารถแก้ไขได้เลย นี่ครับมันก็จะแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วเอ้ยอยากให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ขยายไปถ้าเกิดข้อมูลเยอะก็อยากขยายใหญ่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม โอเค ดูอันถัดไป ข้อดีของหน้ารายงานอันใหม่อีกอันหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ ทุกรายงานนะครับผมสามารถ Export ไปเป็น CSV ได้ซึ่งก็สามารถเอาไปเข้าต่อเป็นExcel ได้เลยเนาะโอเคเนี่ยครับเดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บ Export CSV มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เลยนะครับผม ก็สามารถ Export ออกไปได้เลยเช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากใช้หน้ารายงานอันนี้แล้วเราต้องการอยากจะลบทิ้งเราก็กดลบปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนั่นเองโอเคครับ เดี๋ยว เราไปดูในส่วนของการรวมรายงานการแยกรายงานแล้วก็การเพิ่มแถวนะครับผม โอเค ก็คือมันจะเป็นการรวมรายงาน2อันนี้2อันหรือ3อันหรือกี่อันก็ได้ครับผมเพื่อให้เข้าเป็นรายงานเหลือเป็นแค่รายงานอันเดียวแต่ว่าข้อจำกัดของการรวมรายงานเนี่ยครับก็คือจะสามารถรวมได้แค่เฉพาะรายงานที่มีข้อมูลหลักเป็นอันเดียวกันและเป็นกราฟที่มีในลักษณะเหมือนกันนะครับผมโอเคอย่างอันนี้ครับเป็นยอดขายของแต่ละคลังสินค้าเนาะอันนี้ก็เป็นคลังสินค้าเหมือนกัน2อันนี้ครับสามารถรวมกันได้โอเคเรากดที่รวมรายงานได้เลยครับปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับถ้าเกิดสมมุติว่า อันไหน สามารถรวมรายงานกันได้เนี่ยครับมันก็จะมีขึ้นตรงนี้เนี่ยกดตรงนี้ได้เลย อันนี้กับอันนี้เราจะรวมอันนี้เข้ามาให้เป็นอันนี้เนาะเราสามารถกดรวมได้เลยปึ๊บ ยืนยัน เนี่ยครับมันจะเป็นการเอาข้อมูลในตรงนั้นนะครับ2อันนั้นอ่ะเข้ามารวมให้มันเป็นอันเดียว พอจะนึกภาพออกไหมเอ่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นข้อมูลคนละชุดกัน มันสามารถรวมเข้ามาอยู่ในวงกลมวงกลมเดียวกันได้เลย นั่นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารวมไปแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบ เราสามารถกดแยกได้นะครับผมโอเคไปที่ตรงนี้แล้วกดแยก มันก็จะขึ้นมาว่าเรารวมรายงานอะไรไปแล้วบ้างก็กดแยกออกมาได้เลย รายงานของคุณจะถูกแยกออกแล้วก็กดยืนยันปุ๊บมันก็จะกลับออกมาเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการรวมรายงานกับแยกรายงานนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันถัดไปฟังก์ชันสุดท้ายก็คือนี่ครับตรงนี้เลย ฟังก์ชันเพิ่มแถวฟังก์ชันเพิ่มแถวเนี่ยครับจะใช้ได้ในกรณีที่มันเป็นตารางแบบนี้ครับผม การแสดงผลแบบตารางเนาะ ผมขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้ละกันรายงานแอดมิน การฟังก์ชันเพิ่มแถวเนี่ยครับโอเคเราเริ่มไปดูกันเลยกดตรงนี้ปุ๊บกดที่เพิ่มแถว การเพิ่มแถวอะครับ จะเป็นเหมือนการที่เราสร้างข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้โดยการที่เราจะใช้ ข้อมูลตรงนี้กับข้อมูลตรงนี้มา ทำสูตรเข้าด้วยกันในลักษณะไหนก็ตามนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยครับผมกดบวกตรงนี้ได้เลยปุ๊บ พอผมกดบวกตรงเนี้ย เอาใหม่อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเป็นผมขอเลือกเอา ยอดขายตรงนี้มาบวกกับจำนวนยอดขายตรงนี้แล้วก็คูณ10หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่สูตรของทางร้านเลยครับว่าแบบจะใช้งานในลักษณะไหน โอเคแล้วก็กดบวกปุ๊บ ระบุชื่อชุดข้อมูลผมอยากเลือกเป็นเนี่ยครับ ผมเอารวมยอดขายเนาะ แล้วก็มาบวกกับอันนี้ บวกกับยอดขายแล้วผม โอเคผมขอใส่วงเล็บก่อนตั้งแต่ตอนแรกเลยละกัน นี่ครับอันนี้ แล้วก็บวก ช่องนี้ วงเล็บปิดแล้วผมอยากคูณ10เข้าไปปุ๊บ ชื่อชุดข้อมูล เป็นอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ทางร้านสูตรใหม่ปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะได้ ข้อมูลตรงนี้ออกมานั่นเอง ครับผมเป็นแบบช่องนี้ช่องนี้โอเค ปุ๊บเราก็กดยืนยันได้เลย นี่ครับมันก็จะออกมาในลักษณะนี้เลยนั่นเอง โอเคครับมันก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาปุ๊บกับตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็จะออกมาเป็นแถวใหม่ ไอ้นั่นให้เราได้เองเลยนั่นเองครับผม โอเคแล้วก็จะมี detail อีกเล็กๆน้อยๆครับผมที่อาจจะ ยังไม่ได้พูดก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าผม มี แป๊บนึงนะครับ โอเคอย่างอันนี้มันมี3ข้อมูลใช่ไหมครับแต่ว่าผมเห็นว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นส่วนน้อยมากๆเลย ผมไม่อยากเห็นมันผมก็กดปิดตรงนี้ได้แล้วกดกลับมาได้หรือผมไม่อยากเห็นอันนี้ผมกดออกปุ๊บอะไรอย่างนี้ได้เลยครับผม ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยเนาะ หรือว่า มันก็จะมีในส่วนของ การที่เราจะ เรียงลำดับอาจจะเป็นจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยอะไรเงี้ยครับก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับแบบเนี้ยตรงนี้ครับมันก็กดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ก็สามารถฟิลเตอร์ได้เลยว่าเป็นในลักษณะไหน การสอนใช้งานหน้ารายงานใหม่นะครับก็จะมีจบแล้วประมาณนี้หากทางร้านมีข้อสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องเลือกข้อมูลอันไหนมาเพื่อแสดงผลเป็นในลักษณะไหนอะไรเงี้ยครับก็สามารถทักมาถามเจ้าหน้าที่ได้เลยที่ LINE @shipnity ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ